สวัสดีจ้าพี่น้อง ทำความสะอาดแปลงดอกไม้จ้ะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศดีในจักหน่อยนะ พอดีได้ออกมา ก็เลยเฮ็ดซะเลย เพราะว่า แปลงดอกไม้รู้สึกว่าเขาเริ่มจะแบบ ซอดแล้วไหมจ๊ะ แบบว่าบางอย่างก็เริ่มแบบ มีหน่อมีตุ่มขึ้นแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยสิได้ ฟ้าวทำความสะอาดออก เพราะว่า ถ้าแบบว่า เขาแตกหน่อขึ้นอ่ะ มันจะเฮ็ดยากไหมจ๊ะ มันจะไปโดนเขาจั่งซี้นะ เลยต้องฟ้าวเฮ็ดก่อนจะรู้สึกว่า พุ่นแม่ทิพย์เฮ็ดมาหมดแล้วล่ะจ้ะ ฝั่งทางพุ่นเหลือแต่ฝั่งทางนี้ แต่ว่าฝั่งทางนี้น่ะ มันจะแบบ รกมากจะปีกายบ่ได้เฮ็ดเนาะ เนี่ย แม่ทิพย์พาเฮ็ด ปีกายบ่ได้เฮ็ดพี่น้องนี่ รกรก ไอ้ตัวนี้เฮ็ดยากยากเด้พี่น้องนี่ ต้นอันนี้เป็นเครือ เป็นเครือแล้วก็เป็นแบบ ไอ้นั่นจ้ะ เป็นไอ้ ด่าง เฮ็ดยาก ต้นถอนยาก รากยาว หญ้า และเยอะพร้อมนะพี่น้อง เยอะพร้อมนี่ต้นนี้ เป็นด่างยาว เยอะ แม่ทิพย์จะเอาออก ทำความสะอาดออก หลายมากเลยต้นนี้เนี่ย เพราะว่าเขาเริ่มจะขึ้นแล้ว เนี่ย นี่ล่ะ หลายแฮง พอดีมันแบบว่ามันได้เข้ามาสวนแล้วนะ ก็เลยเฮ็ดเขาเนี่ย เห็นพอดีเห็น เนี่ย เริ่มออกยอดเลยเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ถ้าบ่เฮ็ดก็สิเป็นจั่งซี้ คือเก่าปีหน้า ปีนี้ก็สิเป็นจั่งซี้นะ ถ้าบ่เฮ็ดน่ะ รากยาว เอาออกยาก แล้วก็แบบ เป็นด่างพร้อมเนี่ยพี่น้องนี่ เป็นด่าง นี่ติละพุ้นนะ เป็นด่างแบบไปทั่วเลยอ่ะ ก็สิได้ เอาออก ตัวนี้เป็น ดอก ตัวนี้เป็นดอก สำหรับฮัมมิงเบิร์ด นกแม่จ้ะพี่น้อง เขาสิชอบมาเจาะน้ำหวานเนาะ เนี่ย ติละพุ้นนะ กอ ก็เลยต้องเอาออกพุ้นนะ มันแต่กอใหญ่เลยจ้ะ เพราะว่าปีกายแม่ทิพย์บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังเด้ ปล่อย ตามธรรมชาติ จั่งว่ามันหลายแฮงจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ เฮ็ดอิหยังเขานี่แหละ มันเลย หญ้าก็เลยขึ้นแบบ หลายแฮง เลยต้องเอาออกแน่ เป็นน่ะต้นไอซิสดอกไอซิสสีดอกสีแดงๆแม่พี่น้อง งามขึ้นละงาม นกก็ชอบแบบ ไม้ อันนี้จ้ะ เนี่ยมันตีพุ่นน่ะ ย้อนแบบว่าบ่เฮ็ดหลายน่ะมันก็เลยหลายแห้ง คือแบบ ไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดเลยตรงนี้ ดู มันก็เลยเยอะจริงๆคือยิ่งขึ้นเยอะ ยิ่งถ้าไม่ทำปีนี้ยิ่งจะเยอะไปอีก เนี่ยปีกายไม่ได้ทำปีที่แล้วไม่ได้ทำเลย กอใหญ่มาก เป็นด่างเป็นด่างเลย เยอะเยอะเยอะ เยอะมาก นี่เลย นี่ เป็นอย่างนี้ นี่เขาเป็นด่างไง ต้องเอาเขาออกโอ้ตัวนี้เป็นหัวเขานะเนี่ยหัวเน่า ขึ้นมาอยู่ข้างบนเน่า หัวดอกไม้ นี่เลยจ้ะ หญ้า ปีกายบ่ได้เห็นอย่างเลยนี่ มันก็เลยขึ้นแห้ง แล้วปีกายมันไอ้นั่นพร้อมพี่น้อง แม่ทีบมาปลูกไอ้นั่นวานไอ้นั่นใส่พร้อมไอ้ต้น ป๊อปปี้แม่จ้ะ ป๊อปปี้อ่ะมันก็เลยแบบรกมากเลย เพราะว่าแม่ทิพย์เอาทั้งต้นไอซิดไอซิดเขาอยู่นี่อยู่แล้วเลยจ้ะ ผัดไปเอาไอ้นั่นมาวานแบบ โรยโรยโรยแม่จ้ะไอ้ต้นไอ้ป๊อปปี้แม่จ้ะ เม็ดเขามาโรยโรยลงมันก็เลยยิ่งหนาปะที่นี่ แบบ สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้นะ นี่ เห็นบ่จ้ะ หนาจริงๆ แต่ว่าปีนี้แม่ทิพย์จะเห็นแม่ทิพย์ก็จะเอาออกจากป๊อปปี้ ปีนี้บ่เอาไว้นี่ ให้เขาไปขึ้นอยู่หม่องใหม่ เอาไปโรยหม่องใหม่ เพราะว่ามันสิแยกออกเป็นของไผของมันนะ ดอกไม้จ้ะ จะบ่ปนกันปีนี้ ถ้าเห็นก็จะดึงเขาออก ถอนเขาออก ปีที่แล้วแม่ทิพย์บ่ถอนเลย <laughs> เห็นนี่คือปล่อยไว้หมดจังซี้นะ มันก็เลยแบบ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยปีที่แล้ว ดูดินู่นนะ รากเขาขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะทำตัวนี้เสร็จแล้วก็ พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าแบบว่ามันฝนไม่ตกหรืออากาศไม่หนาวมาก มีแดดหน่อยก็จะออกมาทำแปลงกุหลาบ แปลงกุหลาบก็ไม่ได้ถอน ต้องได้ถอนเหมือนกัน แปลงกุหลาบก็ ดูดิ ดูนะ หนาเตอะเลย